สวัสดีครับมาแกะกล่องนะครับ สินค้าจาก Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าด้านในจะเป็นอะไรนะครับ ช่วงนี้เขากำลังจัดโปรอยู่นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นสีสเปรย์นะครับสำหรับพ่นรถยนต์โดยเฉพาะนะครับ สี ดำเงานะครับ Color Premium ก็ 2K นะครับ เขาบอกว่าเป็นระบบ 2K นะครับให้ความสวยงามคงทนมาตรฐานของสี 2K เนื้อสีเยอะ นะครับวิธีใช้ก็ ทำความสะอาด สิ่งที่เราจะพ่นก่อนนะครับแล้วก็เขย่าประมาณ2นาทีนะครับแล้วก็ พ่น2ครั้งนะครับก็คือพ่นแล้วก็ทิ้งไว้10นาทีแล้วก็ พ่นอีกครั้งหนึ่งครั้งที่2นะครับ ก็วิธีเขย่าวิธีคว่ำกระป๋องนะครับ ขนาด 450 ml นะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ผมจะพาไป พ่นสิ่งของดูนะครับ เดี๋ยวจะพามา พ่นเหล็กกันนะครับ เดี๋ยวจะทดลองก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวไปพ่นงานจริงนะครับ อันนี้ก็ถ่ายคลิปให้ สมาชิกดูนะครับ ก็เขย่านะครับประมาณ2นาทีนะครับ แล้วถึงจะ ฉีดนะครับฉีด1ครั้ง1ครั้งเสร็จแล้วก็ ค่อยทิ้งไว้10นาทีแล้วก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเมื่อเขย่าได้ประมาณ2นาทีแล้วนะครับก็ ฉีดพ่นปกตินะครับ หัวฉีดนะครับมันจะ ต้อง วางในแนวนอนนะครับ ก็แนวนอนมันถึงจะ มันกระจายนะครับ เดี๋ยวดูข้างล่างนะครับ ถ้าแนวนอนนะครับมันถึงจะเป็น หัวกระจายนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นแนวดิ่งนะครับ ในแนวตั้งนะครับ นี่นะครับมันก็จะ เป็นเส้นตรงนะครับ พ่นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีนะครับ เดี๋ยวผมพ่นด้านข้างด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทิ้งไว้10 นาทีแล้วถึงจะมาพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ พ่นรอบแรกแล้วก็ทิ้งไว้10 นาทีนะครับ สังเกตว่า สีมันจะดำเงานะครับ เพราะมันเป็นรุ่นพรีเมียมนะครับ นะครับ Color Premium 2K นะครับดำเงานะครับ เดี๋ยวมาพ่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเมื่อพ่นไปหนึ่งรอบแล้วนะครับ แล้วก็มาพ่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมก็พ่นให้ดูคร่าวๆนะครับ สังเกตว่ามันจะ สีมันจะสวยกว่าสเปรย์ทั่วไปนะครับ ก็คือมันจะเงานะครับ เนื้อสีมันจะอิ่มตัวนะครับ พอเป็นรุ่นพรีเมียมขนาด 2K นะครับ ก็ ให้ชมก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าได้สนใจสินค้านะครับ ผมจะมีลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้นะครับ ก็เข้าไปหาซื้อได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ ส่วนมากก็ไปทำ ไปพ่นใส่กับรถยนต์พวกนี้นะครับรถมอเตอร์ไซค์พวกนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ